ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมได้ นะพระมาอีกหนึ่งลังนะครับ เป็น พระผงดวงเศรษฐีหลวงตาขึมวรธัมโมวัดผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าผมได้มาแล้วหนึ่งลังนะตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะ ได้มาลังที่2นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ คนสนใจเยอะมากนะครับ แล้วก็ เขามีรายการให้ลุ้นนะฮะสร้างน้อยนะสร้างแค่ 5,900 องค์นะครับสมทบทุนร่วมสร้าง พระใหญ่ริมแม่น้ำมูลตามดำริของหลวงตาขึมนะหลวงตาขึมท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปัจจุบันท่านสิริอายุ 75 ปี 55 พรรษาครับ รุ่นนี้นะก็จะมีให้ลุ้นเนื้อชานหมากเนื้อเหล็กไหลเนื้อผงพญาคชสารเนื้อผงหยก เนื้อว่านสบู่เลือดการันตีตะกรุดทองคำ2องค์และการันตีตะกรุดเงิน5องค์นะสร้าง 5,900 องค์นะครับได้มา1ลังนี่คือลังที่2ขออนุญาต ตัดลังให้ท่านชมกันเลยนะครับมาดูกันว่า ในลังนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เขาไม่ได้การันตีเขาไม่ได้ทำตำหนิมานะฮะว่า ไม่ได้ทำตำหนิตะกรุดทองคำมานะลูกค้านี่ในลังก็จะประมาณนี้เลยนะลูกค้า นะครับอ่ะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะทำการ แกะให้ท่านชมวันนี้ไม่ต้องลุ้นนะลูกค้าวันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย นะเดี๋ยวผมจะ แกะให้ชมนะครับไม่ต้องลุ้นนะวันนี้นะครับ ดูกันสบายๆนะครับ เดี๋ยวจะแกะแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกท่านชมเลือกเนื้อเลย นะลูกค้านะเลือกเอาเลยนะครับไม่ต้องลุ้นนะครับ นะฮะอ่ะ ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะลุ้นเนื้อให้ชมกันนะครับ รอบที่แล้วก็ได้มาผมเปิดลุ้นละ250 บาท3ลุ้น700ยอดจองเต็มเร็วมากนะเดี๋ยวแกะทีละองค์นะครับเดี๋ยวจะ ให้ทุกท่านชมนะครับแต่นะครับองค์แรกแล้วมาดูกันโอ้โห เนื้ออะไรครับดำๆฮะ นะเนื้ออะไรครับเดี๋ยวดูใบรายการก่อนนะฮะ นี่ดูใบรายการเขาดูตรงนี้นะลูกค้านี่ เขาจะแปะไว้อ้าวไม่มี <laughs> นะครับอ่ะ แปะไว้ตรงไหนนะครับเดี๋ยว แกะออกมาให้ชมนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่นะฮะ นะองค์นี้นะครับ ดำๆนะครับ น่าจะเป็นเดี๋ยวดูรายการก่อนนะฮะ เป็นเนื้อเหล็กไหลครับนี่นะ เนื้อเหล็กไหลนะครับจะออกดำๆนะครับเนื้อเหล็กไหลนะฮะ เนื้อเหล็กไหลสวยๆเลยลูกค้า โรยเขาเรียกอะไรนะครับ โรยผงตะไบทองนะครับสวยๆเลยนะฮะ ดูหน้าหลวงตาขึมฮะสวยมากครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวส่องความสวยท่านชมนะครับ หน้า เหมือนเป๊ะครับหน้าหลวงตาขึมครับดวงเศรษฐีครับ หลวงตาขึมมีรอยพลอยเสกด้วยนะฮะนี่ เห็นไหมลูกค้า เป๊ะสวยมาก ด้านหลังก็เป็นยันดวงฮะ วัดผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษอายุ75ปีนะครับ ดวงเศรษฐีเสาห้าครับปลุกเสก5วาระ วาระสุดท้ายนะปลุกเสกในเลิกเสาห้า นะดวงเศรษฐีนะเขาจะตอกโค้ด ตอกเลข number ด้านข้างองค์นี้เลข120นะครับ นี่ตอกโค้ดแล้วก็ตอกเลข number นะครับ ดูหน้านะดูหน้าพระ หน้าหลวงตาขึม องค์พระนี่นูนออกมาเลยนะเห็นไหม สวยงามมากนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากนะครับใครอยากได้ครับอ่ะองค์นี้เดี๋ยวให้ราคาแบ่งปันฮะเดี๋ยวให้ดูหน้าซูมไม่ใกล้ นี่เห็นไหม สวยมากครับนี่ ใครอยากได้ครับองค์นี้นะครับแบ่งเบาๆครับแบ่งปันเบาๆครับ เอาไปที่นะครับขอที่100 บาทส่งฟรีใครรับปิดมาขอที่100 บาทครับองค์นี้ปิดไปนะครับ100 บาทส่งฟรีนะครับใครรับปิดมานะครับองค์ถัดไป นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน เราจะ ไปเรื่อยๆนะลูกค้า พระก็มีเยอะนะเอาไป100 บาทก็พอ นะจ๊ะ นะครับ ดูไปเรื่อยนะครับ แกะองค์ถัดไปนะครับองค์นี้นะฮะ ขึ้นมานะแต่แต้นนะครับโอ้โหงานลงยาครับ ลงยาลายเสือครับโอ้โหลงยาจีวร นี่เลยลูกค้า เขามี ลุ้นงานเรืองแสงด้วยนะฮะองค์นี้ลงยาลายเสือครับสวยมากลูกค้า เลข number เท่าไหร่เลข16ครับ ลงยาลายเสือเลข16นะ องค์นี้นะเดี๋ยวผมดูกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ องค์สีขาวๆแบบนี้น่าจะเป็น เนื้ออะไรเนี่ย เนื้อพญาคชสารหรือเปล่าเนื้ออะไร นะเนื้อขาวนะรู้ตัวเป็นเนื้อว่านขาวนะฮะ สวยมากลูกค้า ลงยาลายเสือครับเป็นไงฮะ หลวงตาขึมครับดวงเศรษฐีครับ นี่เลย สวยงามมากลูกค้า เลข16ครับนะใครอยากได้องค์นี้ผมขอ200อ่ะ ปิดมา200ส่งฟรีอ่ะผ่านไป นะฮะปิดมานะท่านจะเอาองค์ไหน ลงยาลายเสือท่านก็แคปรูปส่งมานะท่านจะเอาองค์ไหนท่านแคปรูปส่งมานะครับอ่ะ ถัดไปนะครับ จะแกะให้ท่านชมแล้วก็ท่านก็เลือกเอาได้เลยนะครับเปิดขึ้นมา โอ้โห พิเศษนะฮะ อันนี้เนื้อน้ำตาลครับผม โรยผงตะไบทองครับ เลข12ครับองค์นี้ หลังยันดวงเศรษฐีครับ สวยงามมากลูกค้า เนื้อออกน้ำตาลน้ำตาลนะฮะองค์นี้ สวยมากนะครับเอาไป100บาทครับนะ100บาทครับนี่เห็นไหมจีวรเน้นๆเลยนะ มวลสารดีมากครับอ่ะขอ100บาทปิดไปครับปิดไป นะเอาไปเก็บไว้เลี่ยมไว้บูชานะครับเช่าบูชาไป นะครับ100บาทเท่านั้นเองนะครับปิดไปนะครับ แบ่งปันกันไปครับ โอ้โหเนื้อว่านดอกทองเหลืองครับ นี่หรือว่าเนื้อผงขมิ้นสวยมาก องค์สีเหลืองแบบนี้สวยมากครับ เลข75นี้อายุหลวงตาขึมเลยนะฮะ เนื้อขมิ้นเนี่ยนะฮะเห็นไหมโรยผงตะไบทองฮะ เอาไป100นะครับ100บาทปิดไปนะครับเก็บนะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วฮะใครจะรับก็ปิดมานะครับพระสวยแบบนี้ มวลสารดีวัตถุประสงค์ดีนะครับ ร่วมสร้างพระใหญ่และสร้างน้อยด้วยนะแล้วเป็นหลวงตาขึมนะไม่มีใครกล้าให้องค์ละ100เท่าผมนะครับนะแบ่งปันทุกท่านไป อุ้ยองค์นี้ตะกรุดเงินครับโอ้โหด้านหลังฝังพลอยเม็ดเป้งๆเลยฮะ โอ้โหนี่ ดูครับ พลอยฮะอัญมณีครับ ตะกรุดเงิน1ดอก เลข2ตัวเดียวครับโอ้โหสุดจัดนะลูกค้าสุดจัดเลยอ้าวเดี๋ยวดูหน้าแป๊บหนึ่ง โอ้โหนี่ ดูหน้าหลวงตาขึมครับเหมือนมากครับเหมือนเป๊ะ ตะกรุดเงิน1ดอกชัดเจน โค้ดก็โค้ดเงินฮะแผ่นโค้ดเงินฮะเลข2ครับ ด้านหลังฝังพลอยฮะดู อัญมณีครับโอ้โหองค์นี้ สุดจริงครับ ใครรับครับขอ300บาทมา ใครรับขอ300บาทเลข2ตัวเดียวครับมาตะกรุดเงินฝังพลอย นะครับเนื้อขาวนะฮะนี่ปิดมานะฮะขอ300บาทปิดมานะใครรับปิดมาขอ300ราคาแบ่งปันกันไป นะแบ่งปันกันไปนะครับ ดูไปเรื่อยลูกค้าใจเย็นนะครับ โอ้โห เนื้อน้ำตาลนะว่านน้ำตาลนะครับ องค์นี้ตะกรุดเงินด้วยนะลูกค้า ตะกรุดเงิน1ดอกครับสวยมากองค์นี้ เลข number 24ครับเลข24นะฮะชัดเจน ด้านหลังฝังพลอยเม็ดเป้งๆเลยฮะโอ้โหสวยมาก ค่ะดู ดวงเศรษฐีนะฮะ สวยมากดูหน้าหลวงตา โหสวยมากครับ ตะกรุดเงินครับ เลข24ครับโอ้โห ขอ300บาทครับมา ใครรับปิดมาครับขอ300ครับองค์นี้ครับ สวยๆแบบนี้ปิดไปเลย300บาทอ่ะ ปิดไปใครรับก็ปิดมานะครับนะสวยๆเอาไปเก็บ ไว้บูชานะใครบูชาไปก็ขอให้เป็น เศรษฐีเงินล้านนะฮะกันทุกคนทุกท่านนะฮะ ร่วมบุญสร้างพระใหญ่ ริมแม่น้ำมูลกับหลวงตาขึมวรธัมโมนะดูองค์นี้โอ้โหเนื้อเหลืองฮะ ตะกรุดเงินครับ แล้วฝังพลอยโอ้โหลูกค้า ดูครับเลข23ครับใครอยากได้เอาไป300องค์นี้ นะเอาไป300ตะกรุดเงินครับ1ดอกฝังพลอยสวยๆเลย นะครับอ่ะเอาไป300บาทครับอ่ะปิดไป300นะครับพุทธคุณเต็มเปี่ยมอยู่แล้วครับ สร้างแบบฉบับโบราณนะครับเป็นกดมือด้วยนะครับนะกดมือแบบโบราณเลยนะครับ นะกดมือแบบฉบับโบราณหลวงตาท่านกดมือให้ด้วยนะฮะนี่ นะครับดูถัดไปครับ ถัดไปครับเมื่อกี้เปิดไป300นะองค์เมื่อกี้โอ้โห หน้ากากทองฮะ โอ้โหได้ลุ้นเซอร์ไพรส์จริงๆฮะ หน้ากากทองครับ โอ้โหหน้ากากชุบทองนะครับเนี่ย นี่คือองค์หน้ากากชุบทองนะฮะสวยมากลูกค้าเดี๋ยวส่องหน้าแป๊บหนึ่ง หน้ากากชุบทองฮะ โอ้โห เป๊ะครับ งานหน้ากากชุบทองครับ เลข16อะไรนี่169นะลูกค้าโอ้โห ไม่ใช่168นะฮะหน้ากากทองนะขอ300บาทครับลูกค้า นี่หน้ากากชุบทองครับมา เลข169เอาไป300นะครับแบ่งกันไปนะฮะแบ่งทุกท่านไปนะครับ ปิดไปนะฮะ ปิดไปครับราคาแบ่งปันครับปิดไปนะครับ แบ่งปันกันไปครับ ราคาแบ่งปันครับทุกท่าน นะครับดูไปเรื่อยๆฮะ เนื้ออะไรครับเนี่ย เนื้อดำๆครับต้องเป็นเหล็กไหลแน่นอนเลย นี่เนื้อเหล็กไหลแน่นอนฮะองค์นี้ เลข81ครับนะใช่ไหมฮะ เลข181ฮะนะเลข181ครับเลขหามเงินหามทองครับนี่เลยนะครับ ผมขอ100บาทนะฮะองค์นี้นะฮะไม่มีออปชั่นไม่มีฝังตะกรุดนะขอ100บาทนะใคร รับก็ปิดมาส่งฟรีส่งฟรีทุกรายการฮะส่งฟรีทุกรายการนะปิดไป นะครับมานะครับ แบ่งปันกันไปครับ ราคาแบ่งปันครับ หลวงตาขึมวรธัมโมครับวัดผักขะนะครับ นี่เลยฮะเนื้อน้ำตาลครับ เนื้อน้ำตาลครับองค์นี้ครับ โรยผงตะไบทองสวยๆเลยครับนี่ สวยๆเลยฮะ เลข86นะเอาไป100บาทครับ100บาทครับปิดไปครับ100บาทจัดส่งฟรีครับผม จัดส่งฟรีไปเลยนะหลวงตาขึมนะครับ ดูอีกนะฮะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ขึ้นมานะครับ โอ้โหเนื้อแดงๆครับเนื้อว่านสบู่เลือดครับโอ้สวยมาก แล้วฝังอะไรเนี่ยพลอยนะโรยผงตะไบทองนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดครับสีแดงๆฮะ เลข121หามเงินหามทองอีกแล้วนะฮะ องค์นี้ใครรับปิดไปที่100บาทครับปิดไป100บาทครับ100บาทเท่านั้นเองนะแบ่งปัน ทุกท่านไปในราคาแบ่งปันนะราคาจับต้องได้นะฮะ เอาไปเก็บเอาไปเลี่ยมเอาไปใช้นะให้เกิดพุทธคุณนะครับ หลวงตาขึมนี่พุทธคุณสูงมากนะจะบอกไว้ก่อนนะครับทางเมตตาค้าขายโอ้โหเนื้อ นะ เนื้อเหล็กไหลดำฮะนี่ หน้ากากชุบทองครับ องค์นี้ครับ เลข48นะลูกค้า48หรือ88เลข48นะครับนี่ หน้ากากนะครับเลข48นะครับเอาไป300นะใครรับปิดมา ขอ300นะงานมีออปชั่นแบบนี้นะสวยๆนะครับ แบ่งปันทุกท่านไป นะครับ ของดีครับของดีนะตอนนั้นผมตอนที่ลังแรกผมได้มานั้น รุ่นละ250บาทนะ3รุ่น700บาทเนาะ ลูกค้าปิดไปหมดแล้วนะครับนี่ได้มาลังที่2นะฮะได้มา เอามาแบ่งปันทุกท่านอีกนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดครับสีแดงๆนะฮะ ว่านสบู่เลือดนะครับนี่ สวยงาม เลข143เนื้อว่านสบู่เลือดนะสวยงามมาก นี่ครับ เอาไป100บาทครับ100บาทปิดไปนะครับ100บาทปิดไปนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ เปิดขึ้นมาองค์นี้โอ้โหเนื้อ เหล็กไหลดำครับ เหล็กไหลดำฮะ เนื้อเหล็กไหลครับนี่ โอ้โห เลข9669ครับโอ้โหเลขหยินหยางด้วยฮะ9669นี่ นะนี่เอาไป100นะ100บาทครับอ่ะ ลูกค้าปิดไปเลย ใครรับปิดไปครับ100บาทครับปิดไป นะครับปิดไปเลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับนะวันนี้100วันหน้ามันอาจจะไม่ใช่100นะลูกค้าอาจจะเป็น1 หมื่น 1 แสน 1 ล้านนะครับนะเพราะพระสร้างน้อยนะอนาคตไม่มีใครรู้หรอกครับนะเก็บไว้ครับองค์ละ100นะครับราคาแบ่งปันนะฮะทุกท่าน นี่นะครับมัน เราร่วมทำบุญด้วยกันฮะแค่100บาทนี่องค์ละ100นะครับนี่ ลูกค้า แบ่งกันไปครับเนื้อว่านสบู่เลือดองค์นี้ เลข142เอาไปที่100บาทครับนี่100บาทนะครับ ปิดไปนะ100บาทครับ ร่วมทำบุญด้วยกันสร้างพระใหญ่ครับองค์ละ100นะเอาไปเก็บไว้ นะคนละองค์2องค์3องค์ราคาเบาๆนะไม่เสียหายนะครับบอกไว้ก่อนนะไม่เสียหายนะครับ ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ วันนี้ท่านเช่าผมไป100นะวันหน้าท่านอาจจะปล่อยออกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะใครจะรู้นะครับนะ ราคาแบ่งปันนะเนื้อสีเหลืองนะว่านขมิ้น นะครับเนื้อว่านขมิ้นนะ หรือว่าว่านดอกทองเหลืองนี่แหละ เลข153ครับใครรับองค์นี้ก็100บาทปิดมานะครับนี่100บาทนะครับ ใครรับองค์นี้ก็ปิดมานะครับ100บาทนะฮะแบ่งปันนะราคา แบ่งปันนะเอาไปเลี่ยมไปใช้งานนะ เนื้อหอมมากเพราะว่าเป็นว่านจริงๆนะฮะใช้ว่านนะมาทำนะครับ องค์พระจะมีความหอม นะฮะหอมมากนะครับปลุกเสกถึง5วาระนะครับ วันนี้ก็ได้ราคาแบ่งปันกันไปนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะฮะเดี๋ยวดมหน่อย หอมมาก นะ นี่เลยลูกค้านะครับ องค์นี้เลขโอ้ยตองหนึ่งครับ เลขตองหนึ่งครับ111ครับนี่ ใครจะเอาองค์นี้ ขอ200พอ ปิดมาครับ200พอเลขตองหนึ่งครับเนื้อว่านสบู่เลือดเลขตองหนึ่งขอ200บาทใครรับปิดมาครับปิดไป นะเลขตองหนึ่งนะฮะขอ200พอ นะฮะปิดไปนะครับ ราคาเบาๆครับเลขตองหนึ่งครับผมว่าองค์นี้น่าจะไปไวกว่าเพื่อนนะฮะเลขตองหนึ่งนะครับ เปิดขึ้นมาครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ ดำๆนะเป็นเนื้อเหล็กไหลนะฮะนี่ เหล็กไหลนะดูแบบ เขาทำให้พระดูเก่านะดูแบบ เลข121ครับขอ100บาทครับใครรับปิดมา ไปที่100บาทครับราคาเบาๆนะแบ่งปันกันไปอาจจะแกะไม่ได้หมดทุกองค์นะฮะผมจะจำกัดเวลาคลิปวิดีโอประมาณสัก20นาทีพอนะครับแล้วก็โอกาสหน้าจะมาทำเป็น EP 2เดี๋ยวจะ ทยอยแกะนะฮะ โอ้โห ผมอยากเห็นองค์เรืองแสงนะ อันนี้คือเนื้อ อะไรไม่รู้นะครับ สวยมากลูกค้า เลข97นะครับนี่สวยมากลูกค้า เนื้อลายๆนะลายฟ้านะครับ ลายพรางสีฟ้านะครับสวยมากนะ นี่นะครับสวยมากนะครับ องค์นี้ผมขอ150บาทครับนี่มา สวยๆแบบนี้เอาไปที่150บาทนะปิดไป นะขอ150พอนะสวยๆ นะลายๆ2สีนะ เนื้อ2สีแบบนี้ปิดไปนะครับ150นะฮะเมื่อกี้นะฮะ สวยๆนะครับแบ่งปันไปนะครับ โอ้เนื้อสีน้ำตาลครับ องค์นี้เลข29นะครับ เอาไป100บาทลูกค้านะ100บาทนะปิดไปนะครับปิดไป100บาทราคาแบ่งปันนะครับ จะเข็นองค์เรืองแสงนะองค์เรืองแสงยังไม่ออกนะฮะ เขามีเรืองแสงด้วยนะครับ ให้ดูองค์เรืองแสงนะครับ เปิดขึ้นมา อุ้ย องค์นี้ฝังพลอย ลูกค้าฝังพลอยเสกเห็นไหม ฝังพลอยเสกครับเลข71ครับ เนื้อขาวครับว่านขาว ฝังพลอยเสกครับเลข71ครับนี่อ่ะ ขอ100บาทครับมาปิดมา100บาทครับ100บาทเท่านั้น นะครับ100บาทนะองค์นี้นะ ให้100บาทนะครับปิดไปนะฮะ ใครรับนะใครชื่นชอบนะอยากร่วมบุญสร้างพระใหญ่ริมแม่น้ำมูลนะฮะ อานิสงส์ผลบุญในการสร้างพระนะ เกิดชาติหน้าชาติใดท่านก็จะมีอยู่มีกินไม่ขาดสายนะครับ เป็นมหาโอ้โห นี่เลยลูกค้างานลงยาครับเนื้อขาวฮะ นี่ฮะเลข129ขอ300บาทครับงานลงยาครับ ลงยาแบบนี้ เอาไป300บาทใครรับปิดมานะงานลงยาเลข29เลข128นะขออภัย เลข128นะครับงานลงยาแบบนี้เนื้อว่านขาวนะครับเอาไป300บาทนะครับปิดไปนะขออนุญาตเก็บนะครับ ใครรับก็ปิดมานะฮะ ขออนุญาตจำกัดคลิปไว้ที่ประมาณ20นาทีนะฮะ อาจจะแกะไม่หมดนะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาทำคลิปแกะให้ทุกท่านชมอีกนะครับ นี่นะครับเนื้อ ว่านสบู่เลือดครับสีแดงๆใครชอบแบบนี้ เลข46นะรวมได้10อุดมสมบูรณ์ครับ เอาไป100บาทครับนี่มา 100 บาทครับปิดไปครับปิดไป ใครรับปิดมานะครับสวยๆแบบนี้พุทธคุณเต็มเปี่ยมนะครับนะปลุกเสกยาวนานถึง5 วาระและสร้างน้อย แค่ 5,900 องค์นะครับหลวงตาขึมวรธัมโมนะฮะ วัดผักขะนะจังหวัดศรีสะเกษนะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังอู้นี่ องค์นี้มาอีกแล้วนะครับ สวยนะครับฝังพลอยด้วยฮะนี่ สองสีแบบนี้ สวยๆเลย เลข93ครับขอ150 บาทนะใครรับปิดมา ขอ150 บาทพอนะครับปิดไปนะครับ ปิดไปนะฮะยังไม่เจอเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เปิดลังใหม่เลยนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับโอ้องค์แบบนี้อีกแล้ว นะครับนี่เลยฮะ150 บาทพอครับปิดไปครับ150 บาทพอเลข69โอ้โหเลขหยินหยางฮะเลข69นะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะครับลูกค้านะ3องค์นี้นะผมดูแล้วเมื่อกี้นี้นะผมก็สงสัยว่าเป็นเนื้ออะไร นะครับเป็นเนื้อเรืองแสงนะเนื้อเรืองแสงนั้นขออนุญาตเปลี่ยนแปลงราคานะครับนะ มาไม่ใช่150นะลูกค้า <laughs> เรืองแสงนะเป็นพิเศษนะเป็นองค์พิเศษนะนี่คือเรืองแสงนะฮะ เนี่ยเขาจะเรืองแสงนะลูกค้าเดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ท่านชมดีกว่า มันจะเรืองแสงนะในที่แสงน้อยและยามค่ำคืนนะฮะ องค์พระจะค่อนข้างเรืองแสง จะเรืองแสงนะครับอ่ะ นะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ท่านชมดีกว่าเพราะว่าตอนผมอัดวิดีโอไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะครับเพราะว่า เป็นช่วงกลางวันนะฮะแสงค่อนข้างจ้านะครับนี่ เรืองแสงนะครับลูกค้านะ เปิดไว้องค์ละ300 บาทนะครับเรืองแสงนะมี3องค์นะครับตอนนี้เจอ3องค์นะฮะ นี่คือเรืองแสงนะฮะเรืองแสงในยามค่ำคืนขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะส่วนองค์อื่นก็ราคาเดิม นะส่วนเรืองแสงก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะฮะ เรืองแสงนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันต่อนะครับ นี่คือเรืองแสงนะฮะลูกค้า นี่นะฮะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมานี่ให้ดู ผม ส่องแสงก่อนให้ลูกค้าจะเห็นนะ เรืองแสงนะนี่ก็จะมีแบบ แป๊บนึงนะให้ดู เห็นนะ มองเห็นไหมฮะเขาจะเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ท่านชมนะในที่แสงน้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวใครชมนะครับนะเอาโอเคนะครับตอนนี้ก็เวลาล่วงเลยมาประมาณ20 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวคลิปจะนานเนิ่นนานเกินไป นะอาจจะเนิ่นนานเกินไปนะครับสำหรับ พระผงดวงเศรษฐีเสาห้า รุ่นรวยสมปรารถนารุ่นแรกปี 65 หลวงตาขึม วรธัมโม วัดผักขะนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนะ ใครจะรับก็นะ ราคาผมแจ้งไว้ในทาง YouTube แล้วนะครับนะ ส่วนองค์เรืองแสงเปิดไว้องค์ละ 300 บาทนะ ส่งฟรี ส่วนรายการอื่นก็ตามนั้นเลยนะครับนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาทำคลิปแกะ EP ที่ 2 ให้จบลังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ